ภาวะผมบางจากกรรมพันธุ์และฮอร์โมนเนี่ยเป็นที่น่าสนใจว่าในช่วงนี้เจอผู้ป่วยอายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะบางคนเนี่ยก็เริ่มมีอาการตั้งแต่อายุ10กว่าขวบก็มีนะคะ
มีอาการผมบางอะครับเหมือนศีรษะล้าน
ก็คือสังเกตว่าผมบางลงใช่ไหมคะเป็นมานานหรือยังคะ
จริงๆก็มันเป็นมาเกือบ10 ปีได้แล้วครับแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันจะแบบมันมองกระจกแล้วมันจะดูบางลงกว่าเดิมเยอะเลย
ภาวะผมบางจากกรรมพันธุ์และฮอร์โมนเนี่ยการวินิจฉัยเนี่ยจริงๆแล้วหลักๆก็เป็นการซักประวัติตรวจร่างกายนะคะแล้วก็อาจจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า dermoscope ช่วยส่องดูนะคะส่องดูแล้วความหนาแน่นของผมบริเวณด้านหน้ากับตรงกลางศีรษะความหนาแน่นน้อยกว่าด้านหลังแล้วก็จะมีลักษณะผมเส้นเล็กเส้นใหญ่สลับกันนะคะถ้าเกิดผู้ป่วยไม่ได้มีลักษณะหนังศีรษะอักเสบหรือภาวะผิดปกติอื่นๆเนี่ยเวลาเราดึงผมหรือว่าการทำที่เรียกว่า hair pulling test เนี่ยมันก็จะไม่ได้มีผมร่วงติดมือออกมาด้วยนะคะก็จะมีแต่ผมบางลงอย่างเดียวค่ะก็จากที่ตรวจร่างกายนะคะแล้วก็จากประวัตินะคะก็คือเมื่อกี้หมอตรวจแล้วก็ไม่ได้พบความผิดปกติอะไรสิ่งที่ตรวจเจอก็คือลักษณะผมบางลงผมเส้นเล็กลงนะคะเป็นมากบริเวณกลางศีรษะนะคะแล้วก็ด้านหน้านะคะซึ่งลักษณะเหล่านี้มันเข้าได้กับภาวะผมบางจากพันธุกรรมฮอร์โมนการรักษาอย่างแรกนะคะยาทานะคะก็คือจะเป็นกลุ่มของไมนอกซิดิลนะคะให้ทาบริเวณหนังศีรษะเช้าเย็นนะคะเวลาทาต้องทาให้สม่ำเสมอความสม่ำเสมอมีความสำคัญในส่วนของยารับประทานนะคะจะเป็นยากลุ่มต้านฮอร์โมนเพศชายนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามยากลุ่มนี้มันมีผลข้างเคียงประมาณ 3-4% ของคนที่กินเนี่ยอาจจะมีเรื่องแบบอารมณ์ทางเพศลดลงสมรรถภาพทางเพศแย่ลงผู้ชายอาจจะมีเนื้อเต้านมเพิ่มขึ้นมีเจ็บเต้านมมีเจ็บหน่วงบริเวณอัณฑะนะคะหรือว่ามีอารมณ์แปรปรวนนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านซึมเศร้าหรืออารมณ์รุนแรงนะคะก่อนทานยาควรเข้ามาปรึกษาแพทย์แล้วก็มาคุยเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดของข้อห้ามใช้อะไรอีกคนไข้อาจจะเริ่มจากยาทานะคะส่วนยารับประทานเนี่ยคนไข้อยากจะเริ่มทานไปเลยไหมหรือว่าอยากจะลองดูผลของยาทาก่อนแต่ว่าการใช้ยาเนี่ยอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นลดลงตามอาการนะคะสมมติถ้าเกิดเรากินยาทายาไปเต็มที่แต่ว่าถ้าอาการดีเราอาจจะมีการลดยาพักยาหรือว่าปรับชนิดของยาได้ค่ะการรักษาอื่นๆค่ะการฉีดกลุ่ม PRP หรือว่า Platelet Rich Plasma นะคะการฉีด PRP เนี่ยก็เป็นที่นิยมมากขึ้นในปัจจุบันนะคะการทำเนี่ยก็คือจะดูดเลือดนะคะก็คือใช้เลือดของคนไข้เองนะคะออกมาปั่นพอปั่นแล้วเนี่ยเราจะเอาเฉพาะส่วนที่มันเป็นเกล็ดเลือดเข้มข้นกับส่วนที่เป็นน้ำเหลืองหรือพลาสมานะคะมาฉีดกลับบริเวณหนังศีรษะคนไข้ในส่วนที่เรามาฉีดเนี่ยมันจะมีตัว growth factor ที่ทำให้กระตุ้นให้ผมมันขึ้นดีขึ้นหรือลดการหลุดร่วงนะคะปริมาณผมที่เพิ่มขึ้นอาจจะ ถึง 20% นะคะ หรือว่าในบางรายก็อาจจะได้ผลดีกว่านั้นนะคะ การฉีด PRP เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะเป็นการรักษาเสริมนะคะ ในกรณีที่ทำ2อย่างแรกแล้ว หรือว่ามีข้อจำกัดในการกินยาทายาเนี่ยก็อาจจะใช้การรักษาพวกนี้ได้นะคะ การผ่าตัดปลูกถ่ายเส้นผมเนี่ยมันมีหลายแบบนะคะ หมายถึงว่าบางคนเนี่ยบางไม่มาก แต่ต้องการแก้ไขรูปหน้านะคะ ก็อาจจะผ่าตัดปลูกถ่ายเส้นผมได้เลย แต่ว่าในบางกรณีเนี่ยที่ต้องการเสริมกินยาทายาไปแล้ว รู้สึกว่ายังได้ผลไม่เต็มที่ ก็อาจจะผ่าตัดปลูกเสริมได้นะคะ แต่ว่าการผ่าตัดปลูกถ่ายเส้นผมเนี่ยจะนำผมบริเวณท้ายทอยนะคะ ย้ายไปบริเวณด้านหน้า มันจะทำให้ผมบริเวณที่ย้ายมาปลูกเนี่ยมันไม่ค่อยไวกับฮอร์โมนทำให้ผมบริเวณนั้นมันไม่ค่อยบางลง อีกอย่างหนึ่งที่คนไข้มักจะเข้าใจผิดก็คือว่าผมบริเวณท้ายทอยเนี่ยมันจะไม่ขึ้นใหม่แล้ว ผมบริเวณด้านหลังเนี่ยมันก็จะบางลง แต่ว่าบางทีไม่ได้สังเกตเห็นได้ว่ามันบางลงชัดเจนนะคะ การผ่าตัดปลูกถ่ายเส้นผมเนี่ยถ้าเกิดเราทำเสริมแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องกินยาทายาต่อนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่กินยาทายาเนี่ยผมบริเวณเดิมเนี่ยมันจะบางลง เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยหมอนัดที่ 1 เดือนนะคะ ถ้าเกิดคนไข้ใช้ยาแล้วมีปัญหาอะไรสามารถหยุดใช้ได้ทันทีนะคะ แล้วก็มาก่อนนัดนะคะ เพื่อมาพูดคุยกันว่าเราจะปรับการรักษายังไงนะคะ ปกติการรักษาภาวะผมบางจากพันธุกรรมฮอร์โมนเนี่ยกว่าจะเริ่มเห็นผลการรักษาเนี่ยอาจจะประมาณ 3-6 เดือนนะคะ แล้วก็จะเห็นผลเต็มที่ที่ 1-2 ปีค่ะ ภาวะผมบางกรรมพันธุ์ฮอร์โมนเนี่ยเรายังแก้ไปที่ตัวพันธุกรรมไม่ได้นะคะ ยังไงการรักษาเนี่ยก็คงต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะอย่างไรก็ตามแนะนำว่าถ้าเกิดรีบรักษาจะได้ผลดีกว่านะคะ แล้วก็มีโอกาสผมดกดำมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ